ครับสวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับวันนี้ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีที่โทรมาสั่งโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีก็ขอขอบพระคุณมากครับนี่ครับ FC บอกให้รีวิวนกให้ดูมั่งครับนี่ครับรีวิวให้ดูแล้วครับนี่ครับไปหามาใหม่ๆครับนี่พวกนั้นขายหมดแล้วก็ขอขอบคุณมากครับที่มาอุดหนุนโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับ ก็ขายชุดนั้นก็ไปซื้อชุดใหม่เข้ามาครับนี่ครับมาดูครับเบอร์1ครับนี่ครับ ไม่ต้องกลัวครับโอนจริงส่งจริงครับนี่ครับเบอร์1นกป่า ร้อยนกต่อต้นไม้และสายไฟเรียกน้อยคูน้อยครับ นี่ดูครับนี่ครับนกต่อตัวนี้ครับลูกปลานี่เอาโปรโมชั่นเลยครับโปรโมชั่นได้เลยปีใหม่ครับนี่เอาไป1ใบเทาครับไม่รวมส่งครับนี่ครับ ดูครับตัวนี้นะ1ใบเทาครับเบอร์1ครับไปแล้วครับตัวนี้อ้าว ครับแต่เสียโปรโมชั่นหน่อยโปรโมชั่นนะครับ มาดูตัวเบอร์ที่2นกสวยงามนี่นกด่างตาดำ เสียงกลางนกฟังนี่ครับตัวนี้เอาไปเลยครับนี่ครับ เอาไปสัก600เลยกันนะครับนี่ครับ600 600นะตัวนี้ไม่รวมส่งครับค่าส่งต่างหากครับแข้งดำตาดำครับดูครับนี่ นี่ครับ600ครับนี่ยังมองอยู่เลยครับนี่ครับไปครับโปรโมชั่นปีใหม่ครับนี่ไปครับมาดูตัวที่3ครับ เบอร์31กุกเสียงโตนกต่อสายไฟ ลูกผสม แก่ครูเรียกน้อยเนี่ยครับเอาไปตัวนี้ เอาไปสัก 1,300แล้วกันเอ้าครับนี่1,300ไปเลยครับตัวนี้ครับนี่ครับเสียงโตกุกเดียวลูกผสมครับนี่ครับ1,300ไปครับไปเรื่อยๆครับโปรโมชั่นปีใหม่ครับนี่พี่จะขอโปรโมชั่นหน่อยได้ครับมาดูตัวนี้ครับ นี่เบอร์4นกต่อลูกผสม1กุกเสียงโตมีอ่าง2-3คำ ต่อสายไฟฟังได้นี่ โอ้เขาท่าตัวนี้ ครับตัวนี้ก็เอาไป1,500แล้วกันเอ้าครับมีอ่างครับนี่โปรโมชั่นนะโปรโมชั่นกุกเดียวนะครับเสียงโตต่อสายไฟ ครับมีอ่างคำ2คำครับนี่ เบอร์ที่4นะครับนี่ไปเลยครับนี่1,500ไม่รวมส่งครับชอบตัวไหนก็โทรหานกเขาใหญ่ลพบุรีครับมาดูตัวนี้หน่อยครับ ตัวนี้เบอร์5นี่นกต่อ สายไฟและต้นไม้นี่นกริ้วตันโอ้เสียงโตคารมดีครับเอ้ยตัวนี้เอาท่าเอาไปเลยครับโปรโมชั่นนะโปรโมชั่นวันนี้นะครับนี่ ดูรูปร่างครับนี่โอ้ตัวใหญ่ครับนี่ ครับซอยสวยมากครับนี่ดูครับอกโยครับนี่เอาตัวนี้2,000เอาไปเลยครับนี่ไม่รวมส่งนะครับนี่โปรโมชั่นนะโปรโมชั่น ริวตันลูกผสมคารมดีครับ ตัวนี้มาดูมาครับตัวนี้ก็สวยครับนี่เบอร์ที่6นกใหม่ริวตันลูก25 3 เดือนครับเสียงกลาง แก่เรียกขูน้อยนี่เอาไปเลยตัวนี้ 1,500ครับเอ้าครับจัดไปให้ครับนี่ไม่รวมส่งครับมาดูตัวสุดท้ายท้ายสุดครับ ท้ายสุดครับตัวนี้สวยครับออกแดง ครับเจ้าแดงครับนี่ ครับ เจ้าแดงนกต่อนี่ครับนกต่อหนึ่งกุก เสียงโต คารมดีครับนี่ เรียกครูครับนี่ครับนี่ตัวนี้ครับหมายเลยตัวนี้ก็1,500เหมือนกันนะไม่รวมส่งครับโปรโมชั่นปีใหม่ครับอย่าลืมกดติดตามนกเขาใหญ่ลพบุรีครับจะได้มีโอมใหม่รับชมชอบตัวไหนก็โทรหานกเขาใหญ่ลพบุรีจะได้จัดส่งครับ ส่งได้ทั่วโลกทั่วประเทศทั่วไทยครับนี่ครับชอบ ตัวไหนก็รีบโทรครับไปคู่ก็ได้ครับแพ็คคู่ไปก็ได้ครับ ไม่ต้องกลัวครับปลอดภัย ทุกที่ครับ ครับสวัสดีครับ